กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าที่ลึกที่แสนอุดมสมบูรณ์และเงียบสงบ ลิงน้อยแสนซนกำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับเส้นทางเดินเล่นประจำวัน มันจึงตัดสินใจที่จะบุกเบิกพื้นที่ใหม่ที่ไม่เคยมีใครย่ำเท้าไปถึง ด้วยความกระหายใคร่รู้ในทุกซอกทุกมุมของผืนป่าอันกว้างใหญ่ ลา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  ลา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  ลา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 
ทางเดินใหม่นี้ช่างน่าตื่นเต้น กลิ่นดิน กลิ่นดอกไม้ ป่าที่ฉันไม่คุ้นเคย ฉันต้องเป็นผู้ค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่านี้แน่ๆเลยล่ะ วันนี้จะต้องมีอะไรวิเศษรออยู่
เฮ้ย ลิงน้อย ฉันวิ่งตามนายแทบไม่ทันแล้วนะ นายรีบไปไหนของนายกันเนี่ย ป่าลึกขนาดเนี้ย นี่มันเขตแดนป่าต้องห้ามนะ ไม่กลัวหลงทางหรือไง ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทางประจำของเรานะ
ไม่กลัวหรอก ความตื่นเต้นมันหอมหวานกว่าความกลัวตั้งเยอะ นายไม่ลองมาผจญภัยด้วยกันหน่อยเหรอ เจ้ากระรอกน้อย ลองก้าวออกจากกิ่งไม้เดิมๆดูสิ <laughs> เดี๋ยวนะ ดูนั่นสิ
ทั้งคู่แหวกพุ่มไม้รกทึบเข้าไปอย่างช้าๆ และภาพที่เห็นก็ทำให้ลิงน้อยและกระรอกน้อยต้องตกตะลึงจนลืมหายใจ พวกเขาค้นพบบ่อแก้ววิเศษที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางป่าลึก
โอ้โห น้ำใสราวกับแก้วคริสตัลส่องประกายเป็นสีรุ้งยามต้องแสงแดด และนั่นมัน อะไรน่ะลอยอยู่ในบ่อนั้นน่ะ มันดูเหมือนอัญมณีเลยนะ
นั่นมันผลไม้ทองคำสีเหลืองทองอร่ามเรืองรองไว้ทั้งลูก แต่ละลูกอะมีขนาดเท่ากำปั้น และดูเหมือนจะเปล่งประกายให้ตัวเอง ฉันไม่เคยเห็นผลไม้แบบนี้มาก่อนเลย พ่อของฉันก็ไม่เคยเล่าถึง มันดูมหัศจรรย์และอันตรายในเวลาเดียวกัน
ตรงหน้าของทั้งคู่คือบ่อแก้ววิเศษที่มีผลไม้สีทองระยิบระยับอยู่เต็มผิวน้ำ แต่ละลูกส่องแสงดึงดูดใจอย่างรุนแรง ชวนให้สัตว์ทุกตัวที่เห็นอยากจะลิ้มลอง
ขอลองชิมสักลูกสิ มันเรียกฉันอยู่น่ะ
ทันทีที่กัดคำแรก ร่างกายของลิงน้อยก็เปล่งประกาย สดชื่นและแข็งแรงกว่าที่เคย
ว้าว อร่อยที่สุดในโลกเลย ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังมหาศาล กระรอกน้อยลองดูสิ นายจะได้กระโดดได้สูงกว่าเดิมอีกเยอะเลย
ไม่เอาดีกว่า พ่อของฉันน่ะเคยบอกว่าของที่ได้มาง่ายๆน่ะ มันจะต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และที่สำคัญที่สุดน่ะ ฉันเห็นบางอย่าง
สายตาของกระรอกน้อยเฉียบคมกว่า มันสังเกตเห็นป้ายไม้ที่อยู่ตรงต้นไม้เก่าแก่ ป้ายไม้แกะสลักอย่างเรียบง่ายและชัดเจนว่า หยิบแต่พอดี
แค่พอดีเหรอ หึ ของดีขนาดนี้มีประโยชน์ขนาดนี้ ยิ่งเยอะยิ่งดีสิ ใครจะอยากหยิบแค่พอดีกัน ฉันไม่ได้อยากแค่แข็งแรง ฉันอยากแข็งแรงที่สุดในป่า
เจ้าลิงน้อย ช้าก่อน จงฟังเสียงคำเตือนจากหัวใจและป้ายไม้นั้นเถิด พลังที่มากเกินไปจะนำซึ่งในความมืดบอด จงระวังความโลภนะ มันจะทำให้เจ้ามองไม่เห็นคุณค่าของคำว่าพอดี ลิงน้อย พอได้แล้ว ถุงผ้ามันเล็กเกินไป นายจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ นั่นมันเกินขีดจำกัดแล้วนะ
ลิงน้อยไม่สนใจคำเตือนใดๆทั้งสิ้น มันรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือคำแนะนำทุกอย่าง ความโลภเข้าครอบงำจิตใจ มันกอบโกยผลไม้ทองคำอย่างบ้าคลั่ง ยัดใส่ถุงผ้าเก่าๆจนถุงแน่น มันจินตนาการถึงการเป็นเจ้าของพลังวิเศษนี้ไปตลอดกาล และแล้วความวิเศษก็จางหายไป ผลไม้ทองคำทั้งหมดที่ถูกกอบโกยออกมานอกบ่อแก้ว ค่อยๆสูญเสียประกายและกลายเป็นก้อนหินสีเทาทึบไร้ค่าจนหมดสิ้น พร้อมกับความหวังที่แตกสลายของลิงน้อย
ไม่ ผลไม้ฉัน
นี่คือบทเรียนของความโลภ ลูกลิงเอ๋ย
ในพริบตา บ่อแก้ววิเศษก็กลับมาสงบนิ่งน้ำใสไร้ประกายสีรุ้งใดๆอีกต่อไป ความวิเศษที่เคยมีก็หายไปพร้อมกับความโลภที่ครอบงำลิงน้อย ลิงน้อยนั่งหมดแรง มองป้ายเตือน และเศษหินที่กองอยู่ตรงหน้า ด้วยหัวใจที่สั่นไหว
ถ้าฉันเชื่อ ถ้าฉันหยิบแต่พอดี ก็คงไม่สูญเสียทุกอย่าง
ความโลภอาจทำให้สิ่งวิเศษที่สุดหายไปจากมือเรา จงจำไว้ พึงพอใจในสิ่งที่มี คือกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริง